อ่ะ สวัสดีนักเรียนนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาต่อนะครับสมการพาราโบลานะครับในรูปแบบของ y นะครับเท่ากับ ax ยกกำลังสองนะครับ y เท่ากับ ax กำลังสองนะครับ เมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยเราเรียนกรณีที่ a ตัวเนี้ยมันมากกว่า0นะครับ ก็คือเป็นบวก เป็นบวกก็คือ 1 2 3 4 5 อะไรก็ว่าไปนะครับถ้า a เป็นบวกเนี่ยกราฟจะเป็นไง กราฟจะหงายขึ้น อย่างนี้ถูกต้องไหมกราฟจะหงายขึ้นนะครับ แต่วันนี้เราจะเรียนกรณีที่ a น้อยกว่า 0 ก็คือติดลบ ติดลบก็คือเช่นลบ1ลบ2ลบ3ประมาณนี้นะครับ อันนี้ a ติดลบนะครับพอ a ติดลบเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ากราฟมันจะแตกต่างกันหรือว่ามันจะมีลักษณะเป็นยังไงนะครับเหมือนเดิมนะครับ จงเขียนกราฟของสมการนะครับ y เท่ากับลบ 2x กำลังสองนะครับ เห็นไหม a ติดลบนะครับ a คือตัวเลขที่มันอยู่หน้า x ติดลบนะครับ แล้วก็ตอบคำถามข้างหลังนี้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาตอบเราวาดกราฟก่อนนะครับนะอันนี้กรณีติดลบนะครับ ติดลบนะอ่ะคราวนี้เราก็มาสร้างตารางเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาหาค่า y ก่อนนะครับ แล้วก็กำหนดค่า x มาเหมือนเดิมเลย ง่ายๆ 0 1 2ลบ1ลบ2นะครับ เอาง่ายๆนะครับ ไม่ต้องเอายากมากนะครับอ่ะโอเค เหมือนเดิมครับนะครับ ขั้นตอนแรกนะอ่ะเอา0ก่อนนะครับครูจะส่วนมากครูจะเอา0ก่อนนะครับ ก็จะได้อะไร y เท่ากับนะครับลบ2 x นะครับ x กำลัง2นะครับ เราก็ใส่0แทน โอเคไหมใส่0ตรง x นะครับก็จะได้อะไรครับ จะได้วงเล็บ 0 ยกกำลัง2นะครับ0กำลัง2ได้0ถูกต้องไหม0กำลัง2ได้0นะครับ0คูณลบ2ก็ได้อะไร ก็ได้0นะครับ โอเค ต่อไป y เท่ากับนะครับลบ2นะครับ อันนี้x นะครับ เท่ากับ1 x เท่ากับ1เราก็ใส่1ตรง x ไปก็กลายเป็น1กำลัง2 1กำลัง2ได้อะไรครับ1กำลัง2ได้1ถูกต้องไหมนะครับ1กำลัง2เนี่ยได้1นะครับ แล้วก็คูณกับลบ2เนี่ยได้ลบ2คูณ1ได้อะไรครับ ได้ลบ2เนาะนะครับ เราก็ใส่ไปลบ2อ่ะครูลืมอะไรครับ ลืมสรุปคู่อันดับนะครับ คู่อันดับแรก x เป็น0 y เป็น0ก็ได้คู่อันดับ0 0โอเคไหมอันนี้นะครับ ข้อนี้ x เป็น1 y เป็นลบ2ก็ได้คู่อันดับ1ลบ2โอเคไหม อันนี้ได้ 0 0 นะ อันนี้ได้1ลบ2นะครับ มาดูแทน x เป็น 2 บ้าง ก็จะได้ y เท่ากับลบ2นะครับลบ2นะครับ เราเอา 2 ไปแทน 2กำลัง2 2กำลัง2ได้อะไร2กำลัง2ก้อนนี้ได้4นะครับ แล้วก็คูณลบ2ตัวนี้ลบ4คูณ2ได้ลบ4คูณ2ได้ อุ้ย <laughs> ลบ4คูณ2ไปไหนแล้ววะลบ4คูณ2นะครับลบ4คูณ2ได้เท่ากับลบ8ถูกต้องไหมครูพูดผิด4คูณลบ2นะครับ อันนี้คือ4 2กำลัง2ได้4นะครับ แล้วก็คูณ2ตัวนี้นะครับ ได้เท่าไหร่4คูณ2ได้8 4คูณลบ2ได้ลบ8อุ้ยอะไรของครูเนี่ย4คูณลบ2ได้ลบ8ก็จะได้คู่อันดับอะไรครับ ได้คู่อันดับ2กับลบ8โอเคไหมนะครับต่อ อันนี้มันลบบ้าง อันนี้ x เป็นลบนะครับ ก็จะได้ลบ2นะครับ วงเล็บลบ1กำลัง2นะครับ เอาคิดลบ1กำลัง2ก็คือลบ1คูณลบ1ลบลบเป็นบวกก็ได้1นะครับ เพราะฉะนั้นจะได้อะไร2ลบ2คูณกับ1ก็จะได้อะไรครับ ได้ลบ2ถูกต้องไหมนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะได้เท่ากับลบ2นะครับ เพราะฉะนั้นจะได้คู่อันดับอะไรลบ1ลบ2นี่ไงลบ1ลบ2โอเคไหมลบ1ลบ2นะครับต่อครับ คราวนี้ถ้า x เป็นลบ2บ้างนะครับ ก็จะได้ y เท่ากับลบ2นะครับ วงเล็บลบ2ทั้งหมดกำลัง2นะครับลบ2กำลัง2ลบ2กำลัง2นี่คืออะไร คือลบ2คูณลบ2ใช่ไม่ใช่ลบ2คูณลบ2ลบลบเป็นบวก2คูณ2เป็น4นะครับ เพราะฉะนั้นก้อนนี้คือ4นะครับ4คูณลบ2ก็เป็น4คูณลบ2ก็เป็นลบ8นะครับ4คูณลบ2ก็เป็นลบ8เพราะฉะนั้นนะครับเราก็จะได้คู่อันดับคือ x เท่ากับลบ2 y เท่ากับลบ8นะครับ ก็จะได้ลบ2กับลบ8โอเคไหมได้คู่อันดับครบแล้วนะครับ คราวนี้เราก็มาจุดกันนะครับ มาจุดนะจุดแรกนะครับ เอาตรงกลางก่อนเลย จุดนี้ก่อนเลยนะครับ จุดนี้ก่อนเลย0 0นะครับ จุด0อันนี้แกน x นะครับ ยึดแกน x ก่อน แล้วก็อันนี้แกน y นะครับ0 0 x เป็น0 y เป็น0อยู่ตรงไหนครับ ตรงนี้ อันนี้คือคู่อันดับ 0 0 นะครับ เวลาทำเขียนคู่อันดับด้วยนะครับ ต่อไปนะครับ คู่อันดับต่อไปนะครับ คู่อันดับ1ลบ2 x เป็น 1 อยู่ตรงนี้ นะครับ y เป็นลบ2อยู่ตรงนี้นะครับ มาเจอกันตรงนี้ โอเคไหม โอเคไหม นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ จุดนี้1ลบ2นะครับ1ลบ2อ่ะต่อไป คู่อันดับ2 8 x เป็น2อยู่ตรงนี้ y เป็น8อยู่ตรงนี้ นี่ โอเคไหม คู่อันดับ2ลบ8คู่อันดับ2ลบ8นะครับ2ลบ8ตรงไหนแล้ววะ ตรงนี้ นะครับ2ลบ8อ่ะต่อไปนะครับ มาฝั่งลบบ้าง ลบ1ลบ2 x เป็นลบ1อยู่ตรงไหนครับ x เป็นลบ1ลบ1ลบ2นะ ยึด x ก่อนนะครับ x เป็นลบ1อยู่ตรงนี้นะครับ y เป็นลบ2อยู่ตรงนี้ นี่มันจะเจอกันแบบนี้ครับ แล้วก็อยู่ตรงนี้ เนาะ อันนี้ก็จะเป็นจุด อะไรนะลบ1กับลบ2นะครับลบ1กับลบ2ไม่โดนมั้งอ่ะต่อไป จุดสุดท้ายนะครับ x เป็นลบ2 y เป็นลบ8นะครับ x เป็นลบ2อยู่ตรงนี้ y เป็นลบ8อยู่ไหน นี่ x เป็นลบ8นะครับ ก็จะเจอกันตรงจุดนี้ โอเคไหม เจอกันตรงจุดนี้ x เป็นลบ2 2 y เป็น8นะครับ อุ้ย y เป็นลบ8ครับ โอเค อ่ะเราก็จะเห็นแล้วว่าเส้นโค้งเราจะไปประมาณไหนนะครับอ่ะคราวนี้เราลากเส้นนะครับ ลากให้โค้ง โอเคไหมลากให้โค้ง ลากให้โค้งที่สุดเท่าที่จะโค้งได้นะครับ บางคนลากมาตรงเลย มันไม่ได้เรียนมันเป็นพาราโบลา มันต้องโค้งนะครับอ่ะก็ค่อยๆค่อยๆลากนะครับ ค่อยๆลากปึ๊บ นะครับ มันจะโค้งนะ ปึ๊บ อ่ะประมาณนี้นะครับ ให้มันโค้งประมาณนี้นะครับ ที่สำคัญ อย่าลืมนะครับ เขียนสมการไว้ปลายเส้นกราฟด้วย สมการของเราคืออะไรครับ y เท่ากับลบ 2x กำลัง2โอเคไหมลบ 2x กำลัง2นะครับนักเรียนพยายามลากให้มันไอ้นี่นะ ลากให้มันโดนจุดนะครับนะโอเค ต่อไป นะครับ มาตอบคำถาม อันนี้ นะครับ มาตอบคำถาม ข้อ 1 เขาบอกว่า กราฟของสมการ y เท่ากับลบ 2x กำลัง2เนี่ยเป็นพาราโบลาหงายหรือพาราโบลาคว่ำ นะครับหงายกับคว่ำเนี่ยหงายคืออะไรหงายต้องเป็นอย่างนี้ลูกนะครับถ้าคว่ำจะเป็นอย่างนี้ โอเคไหมนะครับย้อนกลับไปดูหงายหรือคว่ำ คว่ำนะครับโอเคไหม คว่ำเราก็ตอบเลยครับ เป็นนะครับ ตอบพาราโบลา คว่ำโอเคไหมพาราโบลาคว่ำ มีจุดต่ำสุดหรือจุดสูงสุดนะครับเราก็ไปดูนะครับกราฟนี้ให้จุดต่ำสุดหรือจุดสูงสุดนะครับเราดูสิเราดูนะ ถ้ามันคว่ำเนี่ยนะครับ เนี่ยมันจะลงไปอีก ต่ออีกไปอีกได้เยอะมากถูกต้องไหมถ้าเราแทนค่า x ต่อ นะครับคือมันจะไม่มีจุดต่ำสุดเลยนะครับแต่มันจะมีจุดอยู่จุดเดียวที่มันอยู่จุดสูงสุดเห็นไหม มันไม่มีอะไรสูงไปกว่านี้แล้วถูกต้องไหมครับมันไม่มีอะไรสูงไปกว่าจุดนี้แล้วนะครับแต่จุดต่ำสุดเนี่ย ถ้าเราแทนค่า x ให้อีกมันก็ต่อไปอีกมันก็ต่อไปอีกมันก็ไม่มีจุดสิ้นสุดถูกต้องไหมแต่จุดที่มันสูงที่สุดเนี่ยมีอยู่จุดเดียวคือจุดนี้คือจุดอะไรครับจุด00นะครับเพราะฉะนั้นถ้ากราฟพาราโบลาคว่ำเนี่ยจะให้จุดอะไรครับจะให้จุดสูงสุดโอเคไหมที่จุดอะไรครับ00นะครับที่จุด00นะ เราก็มาตอบครับให้จุด อะไร สูงสุด คือ จุด อะไรครับ0 0โอเคไหม นะครับแกนสมมาตรของกราฟคืออะไรเราก็ดู ส่วนมากจะเป็นนี่ครับแกนสมมาตร นะครับแกนสมมาตรคือแกนที่แบ่งครึ่งกราฟออกเป็น2ส่วนเท่าๆกันโอเคปะนะครับก็คือแกนอะไรก็คือแกน y นะครับเราก็ตอบง่ายๆเลย แกน y เสร็จแล้วโอเคไหมครับมันอาจจะดูเยอะนะแต่เดี๋ยวเราจะเข้าใจไปเองนะครับสรุปถ้านะครับถ้า a นะครับน้อยกว่า0กราฟมันจะเป็นไงกราฟมันจะคว่ำ นะครับลองย้อนกลับไปนะครับอันแรกเนี่ยถ้า a มากกว่า0หรือมันเป็นบวกเนี่ยกราฟมันจะเป็นไงกราฟมันจะหงายเห็นไหมพอมันหงายจะให้จุดต่ำสุดถูกต้องไหม ถ้าหงายให้จุดต่ำสุดถ้ามันคว่ำ นะครับถ้ามันคว่ำจะให้จุดอะไร จุดสูงสุด โอเคไหมนักเรียนลองไปสรุป concept มาเองแล้วกันนะครับ นะแล้วก็มีแบบฝึกหัดที่2นะครับก็คล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกันดูจาก การบ้านเมื่อวานนะครับ แล้วก็ตอบคำถามง่ายๆโอเค วันนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนเนาะนะครับส่งการบ้านให้ตรงเวลานะครับจะได้คะแนนเยอะๆนะครับโอเคสวัสดีครับ